เอ็ม ไอ หนึ่งแปด รัชชินแก้วมหิตครับ ใครที่มาภูเก็ต ผมจะพาไปดูสะพานรักสารสิน ยาวไปชมวิวบนเขาวัดพระใหญ่ พาไปล่องเรือชมอาทิตย์อัสดงที่แหลมพรหมเทพ แล้วก็ไปจบที่ร้านตู้กับข้าวครับ
เอ็ม ไอ หนึ่งแปด พระราม รัชชิน แก้วมหิต
เอ็ม ไอ หนึ่งแปด พระราม รัชชิน แก้วมหิต
เอ็ม ไอ หนึ่งแปด พระราม รัชชิน แก้วมหิต
เอ็ม ไอ หนึ่งเก้า พระราม รัชชิน แก้วมหิต เอ็ม ไอ หนึ่งเก้า บูมญาณพัฒน์ ใจเย็นนะฮะ มีลูกเล่นครับ พระรามพร้อมนะครับ เชิญครับ
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดประเทศไทยนะครับทุกคนรู้เราเป็นสยามเมืองยิ้มครับ เราไม่เคยไปรุกรานใครก่อนเราไม่เคยไปบุกรุกใครเราไม่เคยทำร้ายใครก่อนเพลงชาติมีมาแปดสิบหกปีนะครับทุกคนเราไม่เคยทำร้ายใครตั้งแต่เพลงชาตินี้มาแต่ว่าเมื่อถึงตอนนี้ ภัยกำลังมาหาเราครับทุกคน แล้วเราก็จะพร้อมที่จะสู้ด้วยความกล้าหาญครับทุกคน พร้อมที่จะสู้โดยปราศจากซึ่งความกลัวในอดีต บรรพชนเราต่อสู้อย่างกล้าหาญเสียเลือดและหยาดเหงื่อ เพื่อปกป้องชาติบ้านเมือง ลูกหลานเราให้มาจนถึงทุกวันนี้ครับตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วครับเพื่อนๆที่เราจะลุกขึ้นสู้ แต่ว่าพระรามไม่ได้บอกให้ทุกคนไปถือปืนแล้วไปที่ชายแดนนะครับ ผมแค่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าแค่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนี้นะครับ แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับและนั่นคือ เอ็ม ไอ หนึ่งแปด พระรามนั่นเองนะครับ inner ดีเยี่ยมมากๆ
เอ็ม ไอ หนึ่งแปด พระรามรัชชิน แก้วไม่อิด
เอ็ม ไอ หนึ่งแปด พระรามรัชชินแก้วมหิต
ทุกคนครับและนี่คือ